Okay, let's go.
เตรียมเตรียมตอบเลย
ได้เลย
จัดหน่อย
ตอบตลก เมื่อกี้เขาตอบซีเรียสแน่
ใช่
ใช่ไหมคะ
เราตอบแบบ
relax
เราเป็น relax เนาะ
เขาก็ relax เมื่อกี้
โอเค
เด็กเข้ามาแป้งมา
ตัวจิ๋วๆเข้ามา
เนี่ยดูนี่
แป้งรู้นี่แป้งรู้แป้งรู้นี่
มา
หนักฝั่งหนูนะตอนเนี้ยใครใครถอยกันนี้ขยับอันนี้นิดนึงไหมมันจะเป็นหนักอยู่ฝั่งโน้น
โอเค
โอเค
มาค่ะ
อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นักแสดงเซตนี้ค่ะ
แนะนำตัวกันเลยค่ะ รับบทอะไรในเรื่อง
นิ้งค่ะชัญญา
นึกว่ารับนึกว่ามาจากตรงนี้
นึกว่าจะไม่มีคนเริ่มแบบกลัว awkward ใช่ไหมอ่ะพี่นนท์ก่อนค่ะเริ่มจากฝั่งขวา
คุณเจลเดอร์ค่ะ
อ่ะพี่นนท์
สวัสดีครับนนท์อินทนนท์นะครับรับบทซันนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดรีมนะคะ รับบทมุกค่ะ
สวัสดีครับ บอสชัยมนรับบทภูครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แป้งบุณฑริกาสิงห์พารับบทฟ้าค่ะ
ครับต้นน้ำครับรับบทโตโต้ครับ
สวัสดีค่ะ นิ้งชัญญาแมคคอรี่รับบทลิลลี่ค่ะ
ค่ะ แพรวนภกมลค่ะ รับบทเป็นพราวค่ะ
นนท์ ศดานนท์รับบทโจครับ
ตูนันนลีนะคะ รับบทแนนค่ะ
เซตเซตนี้อยู่คณะเดียวกันไหมคะ
ไม่
ไม่
อันนี้คละค่ะตอนนี้
อุ้ยคณะใครอยู่คณะไหนบ้างเนี่ย
อ่ะวิทยาศาสตร์ยกมือหน่อย
ค่ะเด็กหัวกะทิ
อ่านิเทศ
แก๊งเด็ก
นิเทศ
แก๊งเด็กนิเทศ
ศิลปกรรมครับ
คนเดียวเลยเหรอ คนเดียวเลย
ไม่ใช่
คณะนี้คนเดียวเหรอ
แต่ว่า เลือกเลือกเชียร์ลีดเดอร์ถูกอ่ะเราเรียนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจบมาสิบปีแล้วเราลืมใช่ครับ แล้วก็เราก็ไปช่วยน้องๆใช่เป็นเต้นอย่างเดียวเต้น
ไม่เรียนหนังสือ
ไหนลองสักนิด
เอออยากให้ดูในซีรีส์ดีกว่าเพราะว่า
หัวไว
เพราะว่าเราอ่ะเราเต็มที่
ถ้าเต้นมันเป็นความลับนะ
เราต้องซ้อมด้วยเนาะเออเราไปซ้อมกันมาสี่ห้าวันเลยครับ
แต่ไม่ได้นี่ลืมหรือยังไง
อาจจะด้วยครับรวมปีครึ่งแล้วค่ะพี่
อะ character ของพวกเราในในเรื่องอะ
อ่ะเลย
มันมันมันต้องเหนื่อยไหมมันต้อง
เออความ
แค่ไหน
ซอมบี้ยังไงคะ
เริ่มที่ใครดี
หนูเชื่อว่า character ทุกคนในนี้เหนื่อยหมด เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเวลาเราถ่ายหนัง สมมติว่าเป็นหนังผีแล้วบอกซอมบี้ด้วยอ่ะเราต้องหนึ่งเราถ่ายดึกสองคือซอมบี้อย่างที่อย่างที่เมื่อกี้ที่เขาแถลงข่าวไปว่าซอมบี้เขาเป็นพี่ๆที่เป็นนักแสดงละครเวทีจริงๆที่เขาเล่นแล้วส่วนตัวหนูก็รู้จักพี่คนหนึ่งที่หนูเคยเล่นละครเวทีกับเขามาหายใจเรื่องเขาหายใจไม่ทันหายใจนานมากเอ้ยไม่ใช่ รู้จักพี่เขานานมาก แล้วเหมือนเราเห็นเขาเล่นนะแล้วเรารู้สึกว่า คือเขาเป็นซอมบี้ที่มีมิติจริง ๆ อย่างที่บอกไป แล้วก็แล้วก็ด้วยความที่เราถ่ายกันดึกแล้ว แล้วเราต้องมีหนีหนีจริงๆเราต้องวิ่งกันหลาย ๆ รอบอะครับ เพราะฉะนั้นน่ะเรารู้สึกว่าทุกตัวละครน่ะเหนื่อยหมดในนี้เนาะใช่ไหมดีม
ดีมยังไงดีมยังไง
เห็นด้วยค่ะ เห็นด้วย
คือคือมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะรู้สึกว่าเราทั้งหมดเนี่ยคืออยู่ในมหาลัย
อ่า
ชื่อว่า ZOMVIVOR มหาลัยคลั่งใช่ไหมแสดงว่าทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นในมหาลัยแล้วเราก็ต้องเอาตัวรอดอยู่ในนั้น
อ่า
คือดิวรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่นักแสดงเองเล่นเองก็สนุกแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าถ้าคนดูมาดูเนี่ยต้องสนุกแน่นอนตามกับเรา
บอสบอสว่าไงลูก
ใช่ครับ เหมือนพี่ดีมนะพี่นนท์ ใช่ก็จริงๆแล้วอยากจะจะฝากแหละคือผมว่าทุกตัวละครมันจะมีเหตุผลของตัวนั้นๆอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับ ทุกคนเนี่ยสำคัญหมดในเส้นเรื่อง
ครับ
อ่าใช่ครับก็นั่นแหละ
คือ
เหนื่อยนะ
แต่แต่เราเป็นเด็กเราเป็นเด็กคณะวิทย์นะ
เป็นเด็กคณะวิทย์ครับ
เออเราต้องศึกษาหาวิธีแก้ไขหรืออะไรยังไง
จริงๆผมอาจจะเป็นใครสักคนที่ <coughs> ไม่พูดดีกว่า
เอางี้
ให้รอดูดีกว่า
ให้เราดูดีกว่าใช่เราดู
แป้งยังไงลูกแป้งใกล้แล้วใกล้แล้ว
คณะวิทย์นี่เป็นจุดเปลี่ยนไหมฮะบอสคณะวิทย์นี่เป็นจุดเปลี่ยนไหม
มีจุดเปลี่ยนไหม
เป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องไหม
วิทยาศาสตร์มันคือมันมันคืออะไรที่มันมีหลักการใช่ไหมครับ การที่เรามีหลักการกับเหตุผลกับมันนี้มันน่าจะทำให้บางอย่างอาจจะเปลี่ยนก็ได้
เออ
ต้องรอลุ้น
รอลุ้นครับรอลุ้น
มาเลยครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกแหละหนูว่ามันมีหลายมิติมากๆ ไม่ใช่แค่แบบน่ากลัวอย่างเดียวยังได้เห็นหลายเส้นเรื่องหลายหลายตัวละครหลาย
อืม
character ด้วยที่เจอเพราะว่าจริง ๆ แบบพี่ๆนักแสดงเยอะมากๆ
เยอะเยอะจริง
ก็ต้องนั่นแหละค่ะตามเส้นเรื่องตามนั้นตามนั้นค่ะ
แต่ในนี้ใครจะแอบเป็นซอมบี้ไหม
มี
เอาล่ะ
แอบต้องแอบด้วยเหรอ
ต้องแอบเลย
คือเอมคือกลัวพี่ออฟด่ามากเลยคือ แต่ว่าบอกเลยว่าสนุกแน่นอน
เออ
เป็นซอมบี้ที่บอกเลยว่าโคตรจะคลั่ง
ซอมบี้
ข้างไหน
ข้างผู้ชายเอาซอมบี้ก็เป็นมนุษย์ข้างผู้ชายได้ค่ะ
ได้หรือเปล่า
ได้อยู่แล้ว
ซอมบี้เชียร์ลีดเดอร์อะ
คุณนิ้งก่อน
ต้นน้ำต้นน้ำ
ผมอะครับ
เออเป็นไง
ครับผมผมขอพูดถึงคือเส้นเรื่องอื่นอ่ะเอาจริงเราไม่เราไม่เจอกันเลยในเรื่องตอนที่ถ่ายทำเพราะฉะนั้นเส้นเรื่องอื่นเราไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงกันบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ตื่นเต้นที่จะได้ดูไปพร้อมกับทุกคนเหมือนกันแล้วเส้นเรื่องผมผมกล้าบอกได้ว่าเอ้ยทุกคนอาจจะงงว่าเราไปเต้นกันทำไมเชียร์ลีดเดอร์เต้นเต้นทำไมในซอมบี้
จริงๆนะคะตอนอ่านบทก็งงเหมือนกัน แต่ว่าพอพอมันลำดับเรื่องราวมาเนาะต้นน้ำเนาะ
จริง
ต้นน้ำต่อเลยครับ
ครับขอบคุณครับพี่นนท์แป๊บนึงพี่นนท์ช่วยผมได้เยอะ โอเคครับก็อย่างที่บอกนะครับเราจะมาหาเหตุผลไปด้วยกันว่าทำไมถึงต้องมีเชียร์ลีดเดอร์ในตรงนี้เข้ามาทำไม
คะคำถามนะ
เรื่องเราเรื่องเรา
ของเราของเรา
เป็นยังไงบ้างเส้นเรื่องตัวเอง
อ๋อเส้นเรื่องของตัวเอง หนูว่าจริงๆแล้วแบบถ้าเป็นแฟนดูแบบผลงานการแสดงหนูจะรู้อยู่แล้วว่าหนูชอบบทบาทที่ท้าทายมากแค่อะไรที่มันยากๆ หรือว่าอะไรที่มัน challenge เนี่ยหนูจะชอบมากแล้วก็โจนเข้าหามันอะไรเงี้ยซึ่งแบบในเรื่องเนี้ยก็เป็นบทบาทอะไรแบบนั้นที่ก็ที่ก็เลยก็เลยอยากจะให้ทุกคนแบบว่าติดตามดูการแสดงครั้งนี้ ซึ่งคิดว่าน่าจะเซอร์ไพรส์คนเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนี้รู้สึกว่าซีรีส์เนี้ยโดดเด่นตรงนอกจากมันจะมีเรื่องของซอมบี้นะที่ทุกคนแบบว่าพูดไปแล้วเรื่อง physical อะไรเงี้ยนิ้งว่าแบบพอคนเรามนุษย์เราทุกคนนะคะอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันหรือบีบบังคับอะสัญชาตญาณของคนเราอะมันจะออกมาว่าเราจะจัดการกับ situation นั้นยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นสันดานดิบเอ้ยสันดานดิบ
นั่นแหละ
สันดานดิบเออใช่สัญชาตญาณใช่อะไรเงี้ยค่ะของของมนุษย์ว่าแบบว่าแต่ละคนอะเป็นยังไงกันแน่อะไรเงี้ยนิ้งเลยคิดว่าตรงเนี้ยก็จะทำให้เรื่องเนี้ยมันเข้มข้นค่ะ แล้วมันก็เลยแบบน่าสนใจค่ะ
ดีเลยนะพูดดีเลย
เออ ก็จบแล้วนี่
จบแล้ว
ดีแล้วดีแล้ว
แต่แต่ต้องเป็นเรื่องของเราด้วย
ใช่
เรื่องของเราด้วย
โอ้ยโอ้ยคนนี้ถ้าดูใน teaser อื
ยังไงฮะ
ไม่มันมีอะไรเหรอคะ
เฮ้ย
มีอยู่แล้ว
มี
ฉ่ำ
โอ้โห
ฉ่ำเลยเฉลยเลยสิ
แค่โปสเตอร์ก็รู้แล้วว่าเป็นคนดี
ใช่เป็นคนดี มีวินัยค่ะไปหาความรู้ก็คือช่วยเหลือทุกคนอ๋อไม่ใช่ ก็คือจริง ๆ เส้นเรื่องอ่ะทุกคนอ่ะมันจะมีความสัมพันธ์ที่เชื่อมกันอยู่ ยกเว้นเชลิดเดอร์ที่เราไม่ได้เจอแหละ แต่ว่าสองคณะมาเจอกันแล้วก็คงจะต้องมีความสัมพันธ์ซับซ้อนอะไรบางอย่าง แบบความเป็นคนอ่ะพี่ เวลามันอยู่กันสองแก๊งใหญ่หรืออะไรก็ตามมันก็จะมีการจับแก๊งแยก
เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
เอ อมันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ มันต้องมีแบบว่า อันนี้เป็นอันนั้นอันนั้นเป็นอันนี้ทำให้มีเกิดปัญหาภายในได้อะไรเงี้ย ก็เลยมันไม่ใช่แค่เรื่องซอมบี้ทำร้ายเราทำร้ายคน แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ทำร้ายกันเองไปเรื่อยๆ มันก็เลยมีตัวพราวที่อาจจะคอยเคาะกะโหลกเบาๆอยู่ตลอดเวลาว่า เฮ้ยพวกแกกำลังแบบ
ไม่เบา
อะไรกันอยู่
แรงเลย
อืมใช่
อย่างความรักนี่มีไหมคะ อยู่ในเรื่องนี้
เฮ้ยเฮ้ยคุณส่งอะไรหรือเปล่า
อ่ะคนส่งถามไงเผื่อว่าคนจะได้รู้
มีเนาะ
เออมีความ
มี
มีความลับมีในส่วนของการแบบอุ้ยมันพูดมันจะ spoil ไหม
มันพูดไม่ได้
ดีกว่า
ไม่พูดไม่พูดเอาเป็นว่ามีหลากหลาย
ค่ะ เท่านี้ในส่วนของพราวซอมบี้มีความรักไหมคะ
อ๋อ
โอ้
โยนมาก
คุณก็
โยนมาก
แรงเลยนะ
โอ๊ยเราดูละกันหนูว่ามันพูดยากอ่ะ อันนี้เออแล้วก็รู้สึกว่ามันก็คงจะเป็นบทบาทใหม่ๆของพวกเราทุกคนเลยที่แบบทุกคนไม่เคยเห็นก่อนมาก่อนอย่างแน่นอน
ค่ะ
ตอนนี้ละกัน
นนท์ดีกว่า
คุณจรานนท์
พี่นนท์เป็นตัว
คนนนท์คนน
จบนอกคุณนนท์จบนอกในเรื่อง
เอ่อ
จบด็อกเตอร์มาเลยเหรอ
ใช่ครับ คือเป็นไม่ไม่เกี่ยวกับใครเลย ตรงนี้
อยู่คนเดียว
คือผมไม่ได้เรียนคณะเดียวด้วยกับเขา แต่ว่าเป็นเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกิดเหตุระบาดนี้
เฮ้ย
เรื่องเรื่องอยู่ที่เรานี่เอง
เฮ้ยคุณเป็นคนต้นต้นเรื่องเหรอ
ใช่แต่
เพิ่งรู้เหมือนกันเลย
แต่จริงๆเรา
อาจจะใช่อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ใช่แต่อ่ะจริง ๆ เราอาจจะเป็นเหยื่อก็ได้
ต้องรอดูต้องรอดู
เหยื่อก็ได้ครับ ประมาณนั้นเราได้แค่นี้
นึกว่าเราจะเป็นสารตั้งต้น
โอ้ยไม่รู้เหมือนกันต้องรอดู
ต้องรอดูนะคะเจ็ดตอนอย่าลืมดูนะ
เที่ยงคืนหนึ่งนาทีนะคะ
ตัวแทนกลุ่มนี้
เอาฝากเลยฝากเลยค่ะ
น่าจะเป็นพี่หนิงนะพี่หนิง
ฝากเลยพี่นิ้ง
อืม
อ๋อก็ฮะ อ๋อค่ะ ทุกคนคะในวันนี้เที่ยงคืนหนึ่งนาทีค่ะ ถ้าเราดูทั้งหมด เจ็ด ตอนรวดก็จะจบประมาณเจ็ดโมงเช้าพอดี เราก็ออก
นอนก่อนก็ได้ครับสามารถแบ่งมือได้ แต่ว่า
เอาไปดับ
อ้าวเห็นไหมเห็นไหมมาจริง
ต้องดู
มาจริง
ต้องดูเจ็ด
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
เจ็ดตอนรวดก็ดี เพราะว่ามันพอพอจบ อี พี หนึ่งมันก็อยากดู อี พี สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราต้องบอกว่ามันมันจะมีความ peak ในเลเวลที่เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ ทุกๆ อี พี เลย
เฮ้ยงั้นอย่างงี้ก็อาจจะดูคนเดียวไม่ได้เนาะอาจจะ
ใช่ต้องมีแฟนมาดู
เอ้ยเราก็ไปทางแฟนตลอดเลยคนคนนี้เพื่อนแก๊งเพื่อนไหมหรือว่าแบบ
ไม่มีเพื่อนด้วยครับตอนนี้
แต่ถ้าอยากฉีกก็ดูจากเจ็ดกลับมาหนึ่ง
อย่าค่ะ
ว่าทำไมว่าทำไมตอนจบถึงเป็นแบบนั้นแล้วเราค่อยมาหา
ใช่
ใช่
อะไรอ่ะ
ก็คือรวมแก๊งเพื่อนกลุ่มกลุ่มที่สนิทสนิทเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ไม่จบ
ก็มาดูด้วยกันก็ได้หรือจะดูคนเดียวก็ได้
ใช่ โอเค ทุกคนคะ ZOMVIVOR มหาลัยคลั่ง
ถูก
คืนนี้เที่ยงคืนหนึ่งนาทีค่ะ
โอเคขอบคุณ
ทาง Netflix เท่านั้นนะคะ
เอา insert ถ่ายรูปค่ะ
ไป
เป็นแก๊งที่
เที่ยงคืนหนึ่งนาทีทาง Netflix เท่านั้นนะคะ ทั่วโลก ร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกค่ะ
เออ
การค่ะ
พร้อมกันด้วยเหรอ